ที่หมอวรวงศ์ต้องตาย ก็เป็นความผิดของฉันเอง เขาไม่น่าที่จะต้องมาเสียสละอะไรเพื่อฉันขนาดนั้น
เออ ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยเล่าความจริงให้พวกเราฟังได้ไหมครับ
บางที พวกผมอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของหมอ
เมื่อยี่สิบปีก่อน ฉันป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ต้องได้รับการรักษาโดยการปลูกถ่ายไขกระดูก ค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่หมอก็หาเงินมารักษาฉันจนได้ เขาบอกว่าที่โรงพยาบาล มีโครงการให้กู้ แต่พอถึงวันนี้ ฉันก็เพิ่งรู้ความจริง ว่าเงินพวกนั้นน่ะมาจากไหน ก็เพราะบันทึกเล่มนี้
นี่ มีชื่อกมลทัศน์ด้วยนี่
เอานะหมอ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย หมอแค่ระบุว่า ลูกใน ท้องเมียผมเนี่ยเป็นผู้ชายก็แค่นั้น ผมแค่อยากเซอร์ไพรส์เมียผม เอางี้แล้วกันนะหมอ งั้นเดี๋ยวผมให้หมอสองล้าน รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึง
ขอโทษนะคะ เข้าห้องน้ำนานไปหน่อย เด็กเป็นยังไงบ้างคะ แข็งแรงไหม
เออ ลูกชายเราแข็งแรงมากเลยจ้ะ แต่ว่าคุณ อาจจะต้องผ่าท้องคลอดนะ
คุณหมอคะ ฉันอยากคลอดธรรมชาติมากกว่า ฉันอยากเห็นหน้าลูก วันที่เขาลืมตาดูโลกครั้งแรก ในอ้อมกอดของฉัน
คือว่า เด็กตะแคงตัวผิดตำแหน่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณกับลูก ควรจะผ่าคลอดครับ
ตั้งแต่นั้นมา ผมกับกิ่งก็ย้ายมาอยู่บ้านเช่าที่หัวหิน ชีวิตของผมหาความสุขไม่ได้เลย มีแต่ความละอายใจ ต้องใช้ยาแก้เครียด กินยานอนหลับทุกคืน จนถึงวันนี้ ผมตัดสินใจแล้ว ว่าผมคงไม่สามารถจะสวมเสื้อกาวที่ทรงเกียรติได้อีกต่อไป ฮัลโหล
หมอหนีมาอยู่ที่หัวหินผิดสัญญากับผมหมอบอกความจริงเรื่องลูก ให้พิษเพลินรู้แล้วใช่ไหม
ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังนะครับ ผมสาบานได้
ไม่จริงไม่จริง
บันทึกเล่มนี้ เขียนค้างไว้คืนก่อนที่หมอจะฆ่าตัวตาย
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าหมอจะฆ่าตัวตาย ฉันว่ามันต้องเป็นการฆาตกรรมแน่ๆ
ก็ถ้าอย่างนั้น ทำไมคุณถึงไม่ไปแจ้งความ แล้วก็เอาสมุดบันทึกเล่มนี้เนี่ย ไปเป็นหลักฐานแล้วครับ
ฉันไม่อยากให้หมอ ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง
ผมว่าเรื่องนี้ กมลทัศน์เป็นคนบงการแน่ๆมันต้องการฆ่าปิดปากหมอวอเรื่องสลับตัวเด็ก คุณกิ่งครับ ผมอยากให้คุณไปเป็นพยานแจ้งความเอาผิดในกมลทัศน์ เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้หมอวอ เราจะไปกันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ฉันไม่ไป เพราะถ้าฉันไปก็เท่ากับว่าฉันทำลายชื่อเสียงของหมอที่สะสมมาตลอดทั้งชีวิต
คนที่ตายไปแล้ว ก็แค่เสื่อมเสียชื่อเสียง แต่คนที่ยังอยู่โดยถูกหลอกก็เป็นลูกคนอื่นมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับ เราทำ เพื่อเปิดโปงความชั่วร้ายอำมหิตของนายกมลทัศน์ นะครับ
ไม่ ฉันไม่ไป พวกคุณออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
คุณกิ่ง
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 คุณกิ่งครับ
คุณกิ่งครับ
คุณกิ่ง